รองเลขาธิการ กอ.รมน.ภาค 1 ประธานกรรมการตัดสินการประกวดหมู่บ้าน อพป.พร้อมคณะกรรมการ ลงพื้นที่ตำบลห้วงน้ำขาว อำเภอเมืองตราด เพื่อให้คะแนนการประกวดหมู่บ้าน อพป.ดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2559 ครับ เมื่อเวลา 9 นาฬิกา วันพุธที่ 15 มิถุนายน 2559 ที่ศูนย์การเรียนรู้บ้านเป็ดใน หมู่ที่ 2 ตำบลห้วงน้ำขาว อำเภอเมืองตราด จังหวัดตราด พันเอกคณธัช มากท้วม รองเลขาธิการ กอ.รมน.ภาค 1 ประธานกรรมการตัดสินการประกวดหมู่บ้าน อพป.เดินทางลงพื้นที่จังหวัดตราด พร้อมด้วยคณะกรรมการ เพื่อตรวจเยี่ยมให้คะแนนการปฏิบัติในการประกวดระดับประเทศ โดยมีนาวาโทกายสิทธิ์ วงดินดำ รองหัวหน้ากลุ่มงานปฏิบัติการด้านความมั่นคง กอ.รมน.จังหวัดตราด ให้การต้อนรับ พร้อมด้วยนายอำเภอเมืองตราด ป้องกันจังหวัดตราด หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง คณะวิทยากรและครูฝึก ผู้นำชุมชน ผู้นำหมู่บ้าน อาสาสมัครสมาคมกู้ภัยบุญช่วยเหลือจังหวัดตราด อพป.บ้านเป็ดใน และชาวบ้านร่วม 200 คน ร่วมในพิธีเปิดและทดสอบภาคปฏิบัติในครั้งนี้ ซึ่งจังหวัดตราดพิจารณาแล้วเห็นว่าบ้านเป็ดใน หมู่ที่ 2 ตำบลห้วงน้ำขาว อำเภอเมืองตราด จังหวัดตราด เป็นหมู่บ้านที่มีศักยภาพ มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ เหมาะสมและเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 1 กำหนด จึงส่งหมู่บ้านเป็ดในเข้าประกวดแข่งขันในระดับประเทศในครั้งนี้ ด้านรองเลขาธิการ กอ.รมน.ภาค 1 ประธานกรรมการตัดสินการประกวดหมู่บ้าน อพป.กล่าวว่า การประกวดหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง เป็นโครงการที่จะช่วยส่งเสริม และพัฒนาระบบงานของหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง ให้มีความเข้มแข็ง สมบูรณ์ เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของทางราชการ และเจตนารมณ์ในการก่อตั้งหมู่บ้าน อีกทั้งเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้ชุดครูฝึก ในการพัฒนาการฝึกให้ดียิ่งขึ้นต่อไปครับ
สำหรับการมาจัดการประกวดหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง บ้านเปร็ดในในวันนี้นะครับ ในส่วนของกรมการความมั่นคงภายในภาคหนึ่งรู้สึก พอใจนะครับกับผลการ ตรวจนะครับ แล้วก็การประเมินผลนะครับ ถือว่าหมู่บ้านบ้านเปร็ดในนะครับ มีมาตรฐานนะครับในการจัดการฝึกอบรมที่ดีนะครับ สิ่งที่ทางคณะอยากที่จะให้ทางหมู่บ้านได้ดำเนินการก็คือขอให้ได้มีการฝึกทบทวน ในเรื่องของการปฏิบัติของชุดชรบเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของความชำนาญนะครับ สำหรับรายละเอียดอื่นๆคณะกรรมการก็จะได้ ให้ข้อเสนอแนะ ข้อแนะนำให้กับทางคณะกรรมการกลางของหมู่บ้านได้นำไปพัฒนาปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นต่อไป สิ่งที่ทางคณะกรรมการต้องการก็คือขอให้ทางหมู่บ้านได้มีการพัฒนาแล้วก็ รักษาสิ่งต่างๆที่ได้ดำเนินการอยู่แล้วนะที่ดีก็ขอให้พัฒนาให้ยั่งยืนที่ยิ่งขึ้นไปครับขอบคุณ
ชุดชลบเป็ดในจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอเชิญตั้งแถวครับตั้งแถวเคารพธงชาติครับ